ในการกำหนดขอบเขตของการพิมพ์ หรือการกั้นหน้านะครับ สามารถทำได้ดังนี้ครับ ขณะอยู่ที่ Worksheet ซึ่งมีข้อมูลที่เราจะสั่งพิมพ์นะครับ ให้เราไปคลิกที่แท็บ Page Layout นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ปุ่ม Margin จะปรากฏตัวเลือกต่างๆนะครับสำหรับกำหนดการกั้นหน้านะครับ โดยมีชื่อแบบให้เลือกนะครับ เช่นเป็น Large Custom Setting Normal Wide Narrow นะครับ ซึ่งแต่ละแบบนะครับ จะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆ ก็คือการกั้นบนนะครับ หรือ Top การกั้นล่างหรือ Bottom นะครับ การกั้นซ้ายหรือ Left นะครับ การกั้นขวาหรือ Right นะครับ รวมทั้งขอบเขตของหัวกระดาษและท้ายกระดาษหรือ Header Footer ด้วยนะครับ แต่ถ้าดูแล้วไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ สามารถไปคลิกที่ Custom Margin นะครับ ผมลองคลิกนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Page Setup แล้วเลือกไว้ที่แท็บ Margin นะครับ ตรงนี้ช่วยให้เรากำหนดด้วยตัวเองนะครับ โดยผมจะไปที่ Top นะครับ ตรงช่อง Top นะครับ ตรงนี้กั้นบนนะครับ ตรงนี้กั้นบนเป็น 2.5 เซนติเมตรนะครับ ผมจะขอเปลี่ยนเป็น 3 เซนติเมตรนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ คือกั้นล่าง Bottom ก็คือ 2.5 เซนติเมตรนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 3 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับกั้นซ้ายนะครับ ไม่ได้กำหนดนะครับ ผมจะขอเปลี่ยนเป็นไฮไลท์นะครับ เปลี่ยนเป็น 1 นะครับ กั้นขวานะครับ ขอเปลี่ยนเป็น 1 เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการดูตัวอย่างนะครับ ก็ให้คลิก Print Preview นะครับ เพื่อให้สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการกำหนดระยะลงมามากขึ้น ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นกั้นล่างนะครับ ส่วนนี้เป็นกั้นซ้าย และนี่เป็นกั้นขวานะครับ ขอกลับไปยังหน้า Worksheet เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ Home นะครับ